หาตะวันวันละตีเลย
ทางเมื่อหน้าแบบสมัยตะกี้เด้อนี่เด้อ
ได้พระเจ้าคุยเขาเด้
อ๋อเส้นทางนี่
บ่อนนี้ก็กุยเข่ากุยเครื่องนะ
เส้นทางคือลึกเลยพี่น้อง
โอ้แบบตะกี้พี่น้องคักกันดิหลายบ่ผู้บ่าวไทยเส้นหาเนาะส่วน
บัวลาย
บ่หลายมีแต่คนสำคัญมานะฮะ เนี่ย
เอื้อโรอย่างนี้ไหม
ส่วนไหนเพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งเสียงหรือเพิ่นโทรส่วนหลาย
ส่งเสียง
ส่งเสียงเพิ่นว่าในไรส่วนไหน น้องซานทำอะไรอยู่บ่ เออบ่ได้ว่าผมรักคุณนะบ่ได้ว่าบ่ น้องตอบว่าได้ได้แสนเอา
ไม่ทำอะไรคะ
ทำอะไรอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแรกๆตอนนี้ว่าสิออกไปให้น้องดีพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าไก่ว่าไก่ซำไดแต่บ้านหาหายแต่หายหาบะ ปฏิภาไปเก็บหมักทั่ว
ออกดิออก
โอ้ยย่างไหลครึ่งนึงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่ไก่จักสิไก่ซำได หาคือสิไก่อยู่เฮาเบิ่ง
เก็บมาตัวอยู่ให้กันไปจะมาตัว
ไปเบิ่งวิถีชีวิต
ถึงดีแล้วแล้ว
ของสาวรอบสอง ทีมงานเราสามคนน้องๆเพิ่นสองคนน้องสานน้องดี แน่แน่แน่ ล่มแล้วพี่น้องเอ้ยทางนั้น
เออไปจะน้องโดดถ่ายเอา
ไม่ใช่ไอ้บ่าวคือเปลี่ยนทางพุ่น
ว้ายเกือบ
เดี๋ยวแล้วอย่า
โอ้
แหละไฟกินนี่โอ้
อย่ากดที่ทางคือน้องดี
ย ตกใจมาเลย
กดที่ทางตั้งง่ายเต้
กระหอดไก่หัวทางเมื่อหน้าแบบสมัยตะกี้เด้อนี่เด้อ
ได้พระเจ้าคุยเขาเด้
อ๋อเส้นทางนี่
บ่อนนี้ก็กุยเข่ากุยเครื่องนะ
เส้นทางคือลึกเลยพี่น้อง
โอ้แบบตะกี้พี่น้องคักกันดิ
เที่ยวขับขอโทษแล้ว
ทางแบบสมัยโบราณ
ถ้าน้องสาวดีกับน้องสาวสะอาดกับน้องสาว
มันจุดโกนลงหลุม
ทั่วเนาะ มันหัวไข่ไกลไกลอยู่บ่เนาะ ไกลบ่เนาะดิ บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
เขาบ่อยากเชื่อนะว่าบ่ไก่ซุมจะว่าบ่ไก่นี่
ไปไปฮอดแล้วก็เฮ็ดโลดเนาะบริการ ดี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 คือบอก
นี่ตลอด
เออตัว กลมันพี่น้องเอ้ย
ก็กำลัวห้อมเออ
โอ้หัวใหญ่ไปมันหลายปีบ่ กว้างขนาดพี่น้องเอ้ยจนจำปา
กลางนี่เนาะ มันกลางนี่เดี๋ยวบ่ใหญ่เลย
คือหัวใหญ่อะแต่ว่า โลหนึ่งพันพวกโลละพันพี่น้องเอ้ย จักไหนเรียกว่าโลละบาท
มัน
บาทหรือสองบาทเนี่ยบ่จัก
โอ้บ่ใหญ่เลยเนาะโอ้เขาเบิ่ง โอ้บ่ใหญ่เลยเนาะ ไปบนรถจ้า
อ่าสบายดีน้องดี
สบายดีอ้าย
อ่าสิไปใช้
ไปเก็บมักทั่ว
หมักทั่วไม่ยังหมักทั่วซุ่มหนองวานน่ะ
สตางค์
สตอง
แมน
โอ้น้องสาน ไปไปเก็บสตองน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เมื่อยไร
ก็ว่ายางมาแต่เฮิงก็ว่ายังบ่หอดอยู่
ใส่ที่หอดแล้ว
อยู่บอนไหนบอนปลาปลาผู้
แมนยึดอันขึ้นในบิ๊ก
ไม่วิกตัวไหน เอออย่ามาวิกไม่วิกพุ่นง่วย
อ๋อบ่แมนบ่เป็นตัวนี้เขาปลูกที่มือ
ใกล้ใกล้ใกล้พี่น้องเอ้ย
ฟังจ้ะ
บรรยากาศยาม บ่ายๆหรือว่ายามแรงๆมีแต่กระยังมันที่พ่อบ่กระยังนี่นะ
ตรงยางแน่
เออมีทงยางนะ มาลืมบึมบั่ม
ทีมงานทีมงานสายหยอกพี่น้อง
ยางได้เครื่องนึงเลย
นู่นแล้ว
กายเครื่องเลย พอแล้ว
อ่า
สวนมันชุ่มหนองบ่
อายะเฮา
เออสวนมันอายะ
แมน แต่อากินเครื่องเจาะเครื่อง
โอ้ประมาณสามหลักคุณมาจัก
ช่วยกันเนาะ
สองกิโลสามกิโลพี่น้องเอ้ย อืม
นี่มาครัว
เออหมกทั่วตั้มเนาะหมกทั่วน้อยป่ะ โมเมนต์ที่หมกทั่วซุ่มหนองต้มมันนึงนี่ แม่นบ่น้องซาน
แมน
แม่น หมกทั่วต้มมันนี่เนาะ
โอเคเจาะ ให้เจาะเครื่องอังเครื่อง
ทั่ว ทั่วหลอกลวงหรือว่าทั่วต้มพี่น้องเอ้ย
ถั่วต้มถั่วหลอก
อันจะเราตุกตัวรอยอ่ะ
อืม
นี่นั่นเนี่ย
ประมาณสองกิโลอย่างละ
อย่างไกลเติบเนาะ
เมื่อยเปล่า
เมื่อยเติบเนาะ
ก็ธรรมดาออกให้ง่าย
ธรรมดาเนาะ เรือยูโน
อารมณ์ดีขนาดพี่น้องเอ้ย
เจ็บไปนำกับหัวไปนำ
ได้จักหมากแล้ว
เวลาแล้วบ่น้อง
น้องสะอันคนโกะ
แต่
เนี่ยได้ไอ้บ้าเอ้ยบ่เขาบ่สวนนี่
ตัวกันงามพี่น้องกันเลย
ลายเนาะปลูกปลูกแล้วมันก็เป็นตามไห้
ไปบ้าเจ้า
มันนี่มันบ่แม่นแต่ปีก่อนเพิ่นบ่
แม่นมันโตปีก่อนปีกะ
มันมันจะไปกายนั่นน้องนะ
มันปีกาย
บ่ได้กลนบ่คือกัน ตายให้มากลตายใช่ไหมบ่มากล
อายะน้องดีหรือว่าแม่ใหญ่เพิ่น เก็บเอาตัวแก่หรือตัวอ่อน
เอาตัวแกตัวอ่อนแน่
เออเอาไปต้มกินอันนี้เนาะ
ให้ ให้จุเอามือจะได้
อืม ถั่วต้มพี่น้องเอ้ยถั่วหลอกลวง
ทั่วบ่แม่กะสะพรกับลูกน้องข่อยลูกน้องข่อยว่าซั่น
คันตัวมันบ่แก่บ่แซ่บได้อคันเราต้มเด้อ
สาวพรไอ้ที่จิจิกยาอันสาวพรใครพุงซื้อก็ซื้อเด้อข่อยมาเอาเลยเด้อ
อย่าคายผัว
Chua chưa? Này em mỏngนะฮะ
ไม่ช่วยเราก็โปรอยู่เนาะ
นี่แหละที่ดึงจิก
เลี้ย ละเรียกว่ามันไว้
โอ้ลายจะปลูกเนาะ
เต็มไฮแล้ว
เต็มไฮ
ปีกายนี่ปลูกใช้ข้าวปีปีนี้มันเอาก้า
เออ ปีนี้มันออกเองมันเนาะ
เออมันเอาเอง
ออกกะแล้ววะ
ไอเยโนค่อย
มันมันเอา
สะอาดเรือเยโน
แบบนี้แหละมันเหี่ยลงมันเกิดนี่แบบนี้นี่
ไม่รู้ เก็บที่นี่
รัก
เก็บอยู่ใช้
เบ็ดเบ็ดเอาเบ็ดเอา
แมงมุมแมงมุม
หนึ่งโมง
แมงมุมเอ่อ
แมงมุม
อะเปรียงแมงมุม
อาเปียง
ลมมันนะ
อาเปียง
โอ้ลายนี่นะพี่น้อง
กินดิบก็ได้ที่ถั่วนี่
ก็ได้
เอาไปตำก็ได้เอาไปต้มก็ดีเนาะ
แมน
ต้มน้ำมันแซ่บเท่าหนึ่งนะ
ต้มก็ดีลวกก็ดีนึ่งก็ดี
หนึ่งหนึ่งน้ำหนึ่งมันจะแซ่บกว่าต้ม
เฮ็ดเฮ็ดได้หลายเมนู
น้ำมันบ่ออกเด้มันหอมหนึ่งนะ
พี่น้องเอาถั่วนี่พี่น้องเฮ็ดแบบใดเนี่ยพี่น้องตำ
เก็บแล้วก็ทิม
ตำแล้วก็ต้ม
เออ
เนื้อเก็บในทิ่มอย่างเดียว
เก็บได้หลายแหละแกงถิ่มข้าวปลาผู้
นะ
เก็บแล้วก็ทิม
เยอะ
ลายดีพี่น้องเอ้ยบางอ่อนมัน
เคยป่ะพี่น้องอัน
กันอยู่ใกล้ตลาดนี่ได้เงินได้นี่ได้ขายนี่
นึ่ง นึ่งแบบใส่หวดคือนึ่งข้าวนี่เคยบ่
บ่ค่อย
บ่เคย
แต่ว่าการไปขายในบ้านน่ะมันบ่มี
มีแต่ตำ แล้วก็ต้ม
โอ้บ่แม่นบ่มีเขาบ่ซื้อเพราะว่าไผก็มีพี่น้องเอ้ย เต็มเบิด
ต้มสุกมันก็กินกิน
ได้หลายแล้วบ่ตัวแก่หรือตัวอ่อนน้องเก็บน่ะ โอ้โธ่พอดีต้มแซ่บได้นี่นะ
เอ้ยเครื่องกี้ก็อ่องอ๋อ
ตัวได้งะตัวพุ่นตัวพุ่น
แม่น
ตัวเราจะพุ่นงะอ้อๆงามงามบ่
พี่น้องเฮ็ดให้น้ำกันบ่อยู่นี่ ให้ให้ให้มีถอดได้บ่
น่าได้ไอ้บ่าวแทนมาเอ้ย
เก่าคือเก่า อืม เก็บมักทั่วคือเก่า
มันนี่ยังนี่น้องซานซุ่มน้องเอิ้นนะ
พงพง
ปง
โอเคอยู่เนาะพงเต้าในพงเต้า
นี่น้องซาน
พงเต้า
ปงเต่า
แม่น
เออมัน ปงเต่าปงเต่าปงน้ำมันเนาะ เต่านั่นชื่ออันนี้หรือว่ามันมันยังเอิ้นมัน
มันแก้วมันเมีย
มันแก้วมันเวียดพี่น้องอันนี้
ภาษาไทยเอิ้นว่าพงเต้า
ปงเต่า น้องซานเคยว่าผ้า
ไอ้บ้านี่คือเก็บมักถั่วไม่ใช่
ผู้บ่าวมาเก็บมาถั่วนี่
ไอ้บ้า
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าวเลยบ่เคยบ่
ไอ้บ้านี่เก็บมักถั่วใช่
แม่น
อืม
โมม
ไม่ยัง
ใช่โมม
ยันโควิดยันโควิด
หมูเก็บมักเออหมูเก็บมักถั่ว
ไหน
ใช่โมม จานน่ะบนโต๊ะบนโต๊ะโมม
หลายบ่ผู้บ่าวไทยเส้นหาน้องสวน
บัวลาย
บ่หลายมีแต่คนสำคัญมานะฮะ เนี่ย
เอื้อเหรอ
พูดอย่างนี้ไหม
ส่วนไหนเพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งเสียงหรือเพิ่นโทรส่วนไหน
ส่งเสียง
ส่งเสียง ว่าไหนๆผมรักคุณนะบ่ บ่เพิ่นว่าไหนๆส่วนไหน
ลบไปลบผู้บ่าวลบผู้สาวอยู่ที่ไหน
น้องซานทำอะไรอยู่บ่ เออผมบ่ได้ว่าผมรักคุณนะบ่ได้ว่าบ่ น้องตอบว่าได้ได้แสนเอา
ไม่ทำอะไรคะ
ทำอะไรอยู่นะคะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะบ่
แมน
อืมพี่น้องเอ้ย
ฉันแค่นอน
บ่พ่อบ่
ส่งเสียงกับโทรแล้วสบายน้องซานบ่
พ่อบ่
ผมว่าพอเลยค่ะจะเอามือใช่ไหม
เดี๋ยวพอเลยอ่าบ่ได้เอาเมื่อเลย
ไม่ได้เราอยากเอามือ
นี่เห็นบ่ไก่
เราบ่ใกล้กับ
มันบ่ไก่นี่
กับไอคนลาใส่โมง
ไอ้ใส่มุม
ไอ้บ่าวแท่นมา อ่ะนี่ไม่ไง พอได้ซื้อ บักเพชรไปไหนปะนัว
โอ้ยลูกเอ้ยชาธุให้
โดยโดยโดย
ลูกมาหาได้เงินคำนำแก้วลูกเอ้ย
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
อืมอย่าขาดอย่าเจ็บอยู่ดีไม่แหงนะ
พอได้ซื้ออันนั้นอันนี้
ชาธุ
อันนี้มันให้เพิ่นเพิ่นเป็นเป็นดิฉันว่าเป็นเป็นเป็นอายะของน้องดีน้องซานเนาะ
เออนายเป็นนาย
นายเนาะ
นาย
นายหรือว่าอายะพี่น้องเอ้ย
นายนางดี
โอ้นายเนาะ
เราเราเราถึงกายะ
อายะเนาะโอ้
ความเฮานาย
นายเนาะ
โดย
โดยโดยโดยหรือว่าไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
บอ
โอ้ ทีมงานเราจักหลายๆก็สิหลายๆเลยละวันนี้ หลายๆแล้วบ่น้องซาน
กินทุ่งขาดหลายคน
เออนะพ่อเลยนะเอ้ย
พอแล้ว
หลายเลยได้เนี่ย
เบิ้ง
ไป
โอ้
ขาด
พอแล้ว
ทงจุดขาด
เลย
กินงาน
กล่องสตอง
บักทั่วอันนี้มีแต่หนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บ
สงสาร ตองอะไรมัน
มันหอมมันมันได้นี่นะ
สตองเนาะ
ไป
สตองมันใหญ่เนาะ
ได้ลาดิน้องดี
ไปไล่
สตรอง
โอ้มัน
เก็บเอาให้ไพ่นะ
มีตัวนี้มันง่าเลยพี่น้อง
ฮะ
ง่านี่
เก็บเอาให้ไพ่หมางตัว
นะพี่น้องเอ้ย
ไปไอ้ด้วย
หลายๆเลย
ไปไล่แล้ว
สิกลับแล้วที่นี่นะ
โอ้ตอนนั้นก็เต็มเลย
บ่สิกลับแล้วที่
กระทงก็เต็มเลย
กลับแล้ว
สิกลับแล้ว
สิจู้
เต็มเลย
สิจู้
ช่วย
ครับเนาะ
โอ้น้องสานกระทงหนึ่ง
กลับทางไหนล่ะกลับนะเฮาสิกลับทางไหน
จูจูจูเว้นให้
เมื่อชะมอกลับยาวไอ้
สมุยเที่ยวไป
สิกลับทางไหนล่ะทางนั้น
น่าเหลือละหมวยแก
กลับ
บ่
มอนมอน
ทางนี้
สุลองเก็บไปกินบ่
สมุยกับมอน
แมน
เออ
อ่ะสิเมื่อเลยพี่น้อง
เก็บให้จุไอกินน้ำแน่
เออ
พี่น้องสิกลับเนาะ
เอาแบ่งกันไปกินเนาะ
แมน
ทีมงานก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง
ไปไปไป
แมน เฮ้ยทำไมนี่
สองสองสามกิโลเข้ามาไก่ๆได้พี่น้องเลย ย่างกับพอดีมวนพอดีออกกำลังกาย
พฤติกรรมขึ้นเนาะ
อือ
พอดีเรา
อากาศ
ตุก
เราตุก
ฝนอยากตกเนี่ย
อืม
ลืมกระตุก
มายัง ตกน้ำ
กระทุกน้ำ
แมน
อืม
ไปยาไป
ปะหันเลยลืมเลยกัน
น้ำยังเหลือบ่หลายน้ำไอ้บ้าเทนมาสิเบิดแล้ว
ลืมเลยกับเมา
เมาสตาร์
เมาสตอง
ยางนี่กลับไปกลับมาประมาณหาเทื่อนี่ก็โอ้ เมื่อยหย่อนพี่น้องเอ้ย
โมเมย
บ่เมื่อย ว่าแล้วเคยยางเลยเนาะ
ธรรมดา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ถูกต้อง
หาตะวันวันละตีเลย
เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็เก็บได้หลายเติบ ประมาณสามกิโล แต่อันนี้มาแต่แต่เพื่อนหาบอนสวนให้เพิ่นนี่อันนี้บ่ไก่ปานใดครับว่าสามกิโลบ่ไก่แต่ว่าเฮานี่ว่าไก่โอ้ย ว่าสนัดซะเด้ หลายดีเฮ้ย หกเจ็ดตัวพี่น้อง คลิปนี้ก็จะปิดไปซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอมขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามครับเบิ่งครับชม ให้กำลังใจ
คือเขามากที่ทางนั้นบ่
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคน
ทำไอ้ที่ไปทางนั้น
บ๊ายบายพี่น้อง มากับเฮาพ่อหมา